ดื่มที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นวัยทองอยากรู้ไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องจิตสบายกายแข็งแรงนะคะ วันนี้ฝนจะมา แชร์ประสบการณ์นะคะ การดื่ม น้ำสมุนไพรนะคะฤทธิ์เย็นนะคะ เพื่อ ลดอาการวัยทองนะคะ คนที่มีเป็นวัยทองนะคะ หรือมีอาการนะคะ ร้อนร้อนร้อนหนาวหนาวเนี่ยนะคะ หรือเรียกว่า hot flush เนี่ยนะคะ ก็ ฝนก็เป็นเหมือนกันนะคะ ฝนก็ใช้วิธีนี้นะคะ พอดีได้ไปดูคลิปของอาจารย์หมอเขียวนะคะ เขาให้ใช้น้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวอ่อนเนี่ยนะคะมะพร้าวสดเนี่ยนะคะ ผสมกับ น้ำคลอโรฟิลสดนะคะ คือที่ทำมาจากสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ อันนี้ก็คือฝนทำเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าอันนี้ทำมาจากใบยะนางและใบเตยนะคะ คั้นนะคะ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ ผสมกันเนี่ยอย่างละครึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ดื่มนะคะ แก้อาการนะคะ วัยทองนะคะ คนที่มีอาการวัยทองนะคะ ร้อนร้อนหนาวหนาวนะคะ วิธีนี้ได้ผลเลยนะคะฝนนี่เป็นมานานแล้วนะคะ หลายปีแล้ว แต่ ฝนเพิ่งมา ได้ดูคลิปอาจารย์หมอเขียวนะคะ แล้ว มาลองทำตามดูนะคะ ก็ได้ผลนะคะ วิธีนี้ดีมากๆนะคะ ฝนทำแล้วได้ผลนะคะ ฝนนี่ ก่อนอื่นนะคะ คนที่เป็น โรคไตนะคะ น้ำมะพร้าวนี้ไม่ควรดื่มเกินสัปดาห์ละ2ลูกนะคะ แต่อันนี้เราจะเอามาผสมกันอย่างละครึ่งนะคะ น้ำมะพร้าวครึ่งหนึ่งแล้วก็ น้ำคลอโรฟิลสกัดเย็นเนี่ยนะคะ น้ำคลอโรฟิลสดเนี่ยนะคะ ที่ทำมาจาก พืชใบนะคะที่เป็นฤทธิ์เย็นนะคะ ก็ เอามาผสมกันอย่างละครึ่ง แล้วก็ใช้ดื่มนะคะ รักษาอาการวัยทองลองไปทำกันดูนะคะ ได้ผลอย่างไรก็ลองมาแชร์กันนะคะ สำหรับฝนทำแล้วได้ผลนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนนะคะ ที่มีอาการวัยทองนะคะ รักษาได้ผล ขอบอกนะคะ อย่าเอาเป็นน้ำมะพร้าวเผานะคะ ต้องเป็น น้ำมะพร้าวสดเท่านั้นนะคะ ผสมกันแล้วเราก็ดื่มนะคะ กรณีคนเป็นไตนะคะ ขอบอกนะคะ อย่างฝนต้องฟอกไตเนี่ย ห้ามดื่มเกินวันละ2ลูกอาทิตย์ละ2ลูกนะคะ สัปดาห์ละ2ลูกนะคะ อันนี้ห้ามเลยนะคะ แต่ว่า ฝนเนี่ยดื่ม ก็ประมาณอาทิตย์ละ 1 ลูกนะคะ แล้วแต่อาการนะคะ ถ้าไม่มีก็แต่ช่วงนี้ห่างหน่อยนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ อาการที่เป็นดีขึ้นก็เลยดื่มประมาณนี้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่องจิตสบายกายแข็งแรง ทุกคนนะคะที่ดูเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ